สวัสดีครับ มาพบกันกับรายการทีเด็ดเฮียจูหมูล้มโต๊ะกันนะครับ ก่อนที่จะไปชมรายการเฮียก็ฝากให้สมาชิกทุกท่านช่วยกันกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ไว้เป็นกำลังใจให้กับเฮียในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ วันนี้เป็นวันพุธที่ 1 กันยายน 2564 เรามาสรุปผลบอลที่เฮียให้ไว้กันเมื่อวานกันก่อนนะครับ อินเตอร์ตูคูชนะ FCKTP 3-1 นะครับ โอ้โห เข้ากันมาอีกแล้วนะครับ ทีเด็ดของเฮียนะครับ ก็ไม่ทำให้แฟนๆผิดหวังนะครับ ก็ขอแสดงความดีใจกับสมาชิกนะครับ ที่ทายผลไปกับเฮียด้วยนะครับ กินเต็ม 2 มุมนะครับ วันนี้เรามาดูกันในศึกคัดบอลโลก 2022 นะครับ เป็นการพบกันระหว่างโปรตุเกสกับไอร์แลนด์นะครับ ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมนะครับ เริ่มที่โปรตุเกสเจ้าบ้านกันก่อนนะครับ ชนะอิสราเอล 4-0 ชนะฮังการี 3-0 แพ้เยอรมัน 2-4 เสมอฝรั่งเศส 2-2 แพ้เบลเยียม 0-1 นะครับ ส่วนไอร์แลนด์นะครับ แพ้เซอร์เบีย 2-3 แพ้ลักเซมเบิร์ก 0-1 เสมอกาตาร์ 1-1 ชนะอันดอร่า 4-1 เสมอฮังการี 0-0 นะครับ ผลงานการพบกันของทั้งสองทีมนะครับ ไอร์แลนด์แพ้โปรตุเกส 0-1 โปรตุเกสเสมอไอร์แลนด์ 1-1 ไอร์แลนด์เสมอโปรตุเกส 1-1 ไอร์แลนด์ชนะโปรตุเกส 1-0 ไอร์แลนด์แพ้โปรตุเกส 1-5 นะครับ เรทเปิดมาในวันนี้นะครับ ก็ให้โปรตุเกสเป็นต่อลูกครึ่งควบ 2 เสียน้ำ 7-8 นะครับ อยู่รองได้เต็ม ได้น้ำ 8-6 นะครับ ทีเด็ดเฮียจูหมูล้มโต๊ะในวันนี้นะครับ ก็ขอฟันธงไปที่ให้ต่อโปรตุเกสนะครับ ในราคาลูกครึ่งควบ 2 เสียน้ำ 7-8 นะครับ ไอร์แลนด์แทบจะไม่มีพัฒนาการใหม่ๆให้เห็นเลยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักเตะเดิมๆที่หมดไฟ ในขณะที่นักเตะหน้าใหม่ก็ยังหวังอะไรไม่ได้นะครับ ผิดกับโปรตุเกสนะครับ ซึ่งยกระดับขึ้นมาเป็นทีมระดับท็อปของยุโรปนะครับ เช่นเดียวกันขุมกำลังก็เต็มไปด้วยผู้เล่นระดับโลก นอกนั้นผลงานในรอบคัดเลือกนะครับ ก็ฟาดชัยมา 11 ครั้งจาก 12 ครั้งนะครับ เสมอ 1 ครั้ง กดไปแล้ว 38 ลูก ดังนั้นดูแล้วนะครับ ยักษ์เขียววันนี้น่าจะต้านฝอยทองไว้ไม่ไหวนะครับ ดูแล้วรอดยากนะครับ ราคาลูกครึ่งควบ 2 อาจจะดูแพงนะครับ แต่เชื่อเฮียไปเถอะครับว่าฝอยทองครับ วันนี้ไม่ทำให้ท่านต่อผิดหวังแน่นอนนะครับ สุดท้ายนี้นะครับเฮียก็ขอฝากเพจ Facebook ของเฮียไว้ด้วยนะครับเฮียจูหมูล้มโต๊ะครับเข้าไปดูกันได้นะครับมีคลิปใหม่ลงทุกวันนะครับหรือจะเป็นข่าวสารข้อมูลต่างๆนะครับ หรือใครจะทักไลน์มาคุยกับเฮียเป็นการส่วนตัวนะครับก็ทักมาได้ที่จู8778นะครับตอนนี้เฮียมีกรุ๊ปไลน์นะครับไว้ให้ VIP นะครับเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเพียงแค่ทักไลน์เฮียมานะครับแล้วบอกว่าขอเข้ากลุ่ม VIP ครับ ทักมาได้ที่จู8778นะครับหรือใครจะร่วมสนุกทายผลไปกับเฮียนะครับก็ทักไปได้ที่ @copa789 นะครับอย่าลืมแอดนำหน้านะครับ @copa789 ครับ แล้วบอกว่าเฮียจูแนะนำมานะครับก็จะได้รับสิทธิพิเศษจากทางเว็บมากมายนะครับ สุดท้ายนะครับ เฮียก็ขอให้สมาชิกทุกท่านเฮงเฮงรวยๆด้วยกันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ